รายการชีวิตวัฒนธรรม โดยอาจารย์พนอธรรมเนียมอินทร์ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยนักปฏิบัติมืออาชีพ ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการชีวิตวัฒนธรรม และดิฉันพนอธรรมเนียมอินอีกเช่นเคยนะคะ พบกันเป็นประจำทางสถานีวิทยุ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีแห่งนี้ คุณผู้ฟังคะ ตอนนี้เขาบอกว่า ผู้หญิงกับผู้ชายมีความเสมอภาคเท่าเทียมกันนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อก่อนเราจะมองเห็นผู้หญิงเป็นแม่บ้านแม่เรือนไม่ว่าจะการศึกษาสูงระดับไหนก็ต้องเน้นไปที่อยู่บ้าน นะคะ แต่ปัจจุบันภาพของผู้หญิงที่เดินองอาจเคียงบ่าเคียงไหลหรือตีคู่ไปกับคุณผู้ชายมีให้เราเห็นเป็นที่ประจักษ์ วันนี้ชีวิตวัฒนธรรมจึงจะพาคุณผู้ฟังไปพบกับสุภาพสตรีที่มุ่งงานท่านหนึ่ง เรียนเห็นเธอผู้นี้มาเกินสิบปีนะคะ ทุกวันก็จะเป็นวันทำงานของเธอ จะหนักจะเบาจะสายไหนก็มุ่งเน้นในเรื่องของการทำงาน ที่โดดเด่นที่สุดน่าจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมการอ่าน เรียนกำลังจะพาคุณผู้ฟังไปคุยกับคุณบุ๋มจารุวรรณเวชตระกูล ในช่วงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ คุณจารุวรรณค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ติ๋มค่ะขออนุญาตเรียกพี่ติ๋มนะคะค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณบุ๋ม
ค่ะ
คุณผู้ฟังคะ วันนี้เป็นเทปพิเศษนะคะ ขออนุญาตเหมือนคุยกันธรรมดา แต่อยากให้คุณผู้ฟังได้มองเห็นว่าการทำงานในโลกใบนี้ของคุณบุ๋มจารุวรรณเวชตระกูลที่ดิฉันรู้จัก เรารู้จักกันสิบปีได้แล้วใช่ไหมคะ
ได้แล้วค่ะพี่ติ๋มเนาะก็ยาวนานค่ะความสัมพันธ์เรา
ยาวนานมาก
ค่ะ
เป็นมิตรไมตรีที่มองเห็นความงามของกิจกรรมที่คุณบุ๋มทำไปตลอด
กันและกัน
ตอนนั้นเราเจอกันที่สำนักพิมพ์วิชใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะพี่ติ๋มค่ะ
วันนี้ยังเป็นวิชอยู่ไหมคะ
วันนี้ก็วิชค่ะสำนักพิมพ์วิชค่ะพี่ติ๋มค่ะ
ค่ะ พบ
ยังอยู่ค่ะ
ยังอยู่ยังอยู่ยาวนาน และที่สำคัญคือมีความเติบโตพัฒนาจนกระทั่งมีสำนักพิมพ์ที่โอ่โถง แต่ดิฉันยังไม่มีโอกาสไปเยือนนะคะ
เรียนเชิญนะคะพี่ค่ะ
ได้แต่เห็น ได้เห็น คือสิ่งที่ประทับใจคุณบุ๋มจารุวรรณก็คือ ทุกๆวันเธอจะมีกิจกรรมที่ไปทำโน่นนี่นั่นและจุดเด่นที่สุดก็คือสายบุญแล้วก็สายสำหรับคนพิการใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะพี่ติ๋มค่ะเป็นแฟนพันธุ์แท้กันอย่างจริงจังเลยนะคะบุ๋มก็แอบเลดูวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตของพี่ติ๋มเช่นกันค่ะเป็นแรงบันดาลใจเช่นกันค่ะค่ะ
เราเราต่างควรแอบส่องใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่แต่เรื่องที่เราจะคุยเป็นวิชาการให้คุณผู้ฟังได้ฟังก็คือเรื่องสบายๆของคุณบุ๋มที่เป็นชีวิตวัฒนธรรมที่เรามองเห็นกันนะคะ
ใช่ค่ะโซเชียล ค่ะ
ต่างคนต่างแอบส่องกัน ทีนี้สิ่งที่ดิฉันแอบส่องคุณบุ๋มเป็นประจำคุณผู้ฟังคะ เดี๋ยววันนี้เธอก็ไปวัด เดี๋ยววันนี้เธอก็ไปกับศิลปินเอกของเราซึ่งไร้แขนขา เดี๋ยววันนี้เธอก็ไปช่วยศิลปินที่มีความพิการด้านอื่นๆขอแนวคิดหน่อยค่ะว่าจุดที่มันทำให้เป็นแรงบันดาลใจ
อ่า อ่าค่ะ
หนึ่ง ไปทำบุญกับเอ่อวัฒนธรรมการอ่านที่พระคุณเจ้าท่านเป็นผู้รจนา
ค่ะ
สอง ไปทำบุญกับผู้พิการเช่นคุณเอกมาตลอดเนี่ย คุณบุ๋มมีจุดอะไรอยู่ในใจคะ
ค่ะ จริงๆต้องพูดเรื่อง Destiny เหมือนกันนะคะพี่ติ๋มคือบางครั้งเนี่ยเราอ่ะไม่ได้คิดอะไรแผนงานอะไรไว้ในชีวิตมากมายแต่บางครั้งชีวิตเราเนี่ยค่ะก็รันไปตามถ้าใช้คำว่าธรรมะจัดสรรนะคะก็จะเป็นนั้นได้บุ๋มเนี่ยตัดสายสะดือมานะคะในวงการเนี่ยก็อยู่ในในในฝ่ายของการทำหนังสือเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ แต่สายสะดือ
ค่ะ
เด็กๆรุ่นนี้นึกไม่ออก
ตัดสายสะดือมา
ก็คือตั้งแต่เกิดนะลูก
จริงค่ะ ค่ะก็คือว่าเรียนจบมาใหม่ๆเนี่ยค่ะก็อยู่ในวงการหนังสือเลยนะคะ
ค่ะ
สตาร์ทสตาร์ทที่ C Education เนาะ
ค่ะ
ค่ะทำงานอยู่ในแวดวงหนังสือแล้วเราก็ชอบอ่านหนังสือนะคะเพราะว่าหนังสือนี่ก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีของชีวิตเลยนะคะ
ค่ะ
ก็ต่อมาจนมาทำงานกับคุณดนัยเจนเจ้าฉายนะคะ
ค่ะ
ค่ะอีกห้าปีนะคะก็ท่านก็เป็นต้นแบบเรื่องเรื่องการเดินทางสายบุญนะคะเราก็ได้ได้ซึมซับจากทางนี้ทั้งทั้งแล้วก็ inner ของเราเองเราก็เป็นคนน้าวโน้มน้าวใจมาทางนี้ด้วยเช่นกันค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นพอพอมาทำธุรกิจของตัวเองเนี่ยเราก็เราก็เดินทางสายตรงนี้แล้วก็ได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะก็จะมีบริษัท ซี พี โอ จำกัดมหาชนเนี่ยที่ให้ทำหนังสือธรรมะนะคะอ่าที่เราอาจเห็นเล่มเล็กๆนะคะอยู่อยู่ตามร้านตามช็อปเนี่ย
ค่ะ ค่ะค่ะ เห็นอยู่เห็นอยู่ค่ะ
ค่ะก็ได้ ก็ได้ใกล้ชิดครูบาอาจารย์ที่เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นทางสายปัญญานะคะก็ก็เลื่อยมาเลยค่ะเลื่อยมาที่เราได้อยู่ใกล้ชิดพระธรรมนะคะแล้วก็ ทางด้านศาสนาเนี่ยมาอย่างต่อเนื่องผ่านผลงานหนังสือนะคะ ก็ทำให้เราได้เห็นจริยวัตรต่างๆนะคะ นี่ก็คือทางด้านสายของสำนักพิมพ์นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของอ่าการอ่าลูกค้าที่เป็นอ่า
ค่ะ
ซี อี โอ ผู้บริหารนะคะอ่าปัญญาชนต่างๆที่ที่มาให้เราดูแลงานทางด้านหนังสือนะคะ ก็ต่อเนื่องนี่นี่คือสายทางด้านหนังสือนะคะ
ค่ะ
ส่วนสายทางด้านของอ่าเรื่องของคนพิการเนี่ยก็ธรรมะจัดสรรอีกพี่ติ๋มเพราะว่าเรารู้จักคุณเอกชัยวรรณแก้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ศิลปินไร้แขนขานะคะ นักพูดสร้างแรงบันดาลใจเนี่ยรู้จักมาสิบกว่าปีแล้วนะคะ จากจากแรกๆเลยแล้วบ้านเราก็ใกล้กัน แต่ก่อนเนี่ยทำหนังสือนะคะ ให้คุณเอกชัยนะคะ แล้วก็ดูแลกันยาวจนกลายมาเป็นกัลยาณมิตร ก็ชวนกันทำโครงการนู้นโครงการนี้จนเรามีความรู้สึกว่า เอ๊ะถ้าโครงการมันเติบโตเนี่ยมันก็ไม่น่าที่จะเป็นการโอนเงินเข้าบุคคลเนาะนะคะ <laughs> ยุคนี้ยิ่ง
<chuckles> ยิ่ง
ยิ่งนะคะ ก็ยิ่งมีประเด็นใช่
ถูกจับตาจ้องค่ะ
ใช่เราก็เลยเราเราเราก็เลยทราบว่ามันมันมันไม่น่าจะงาม ก็น่าจะทำอะไรให้เป็นหลักเป็นฐานเลย ก็เลยจดทะเบียนมูลนิธิค่ะเมื่อสามปีที่แล้วนะคะ ก็เป็นมูลนิธิ Art No Hand ในส่วนของมูลนิธิ
ค่ะ
Art No Hand เนี่ยสืบเนื่องมาจากการที่คุณเอกชัยนะคะ ก็ได้รับอ่าพระอ่าได้รับการอนุเคราะห์นะคะ จากสมเด็จพระเทพนะคะ ที่ท่านดูแลเรื่องของทุนการศึกษาต่างๆ จนจบปริญญาโทที่ศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์นะคะ
ค่ะ
ก็ท่านก็ให้แนวคิดเรื่องของการเป็นต้นแบบนะคะ โดยเฉพาะคำที่คุณเอกจะพูดประจำว่าอ่าท่านบอกว่าอย่าคิดจะเป็นผู้รับ ถ้าเราไม่ได้คิดจะเป็นผู้ให้นะคะ ดังนั้นเนี่ยในส่วนตรงนี้เราน้อมเข้าใส่เกล้าใส่กระหม่อมของเราเลยว่าเราเนี่ยจะจะทำอะไรเนี่ยก็จะทำเพื่อสังคมในส่วนของคุณเอกชัย ก็เลยเป็นมูลนิธินี้ แล้วก็เราก็เลยเห็นว่าศิลปินไร้แขนขาหรือศิลปินพิการที่มีความสามารถน่ะมีอยู่ทั่วประเทศเลยค่ะพี่ติ๋มก็เลยเป็นเป็นเป็นเรื่องของการที่เราเดินทางนะคะสิ่งที่พี่ติ๋มเห็นว่านอกจากคุณเอกแล้วเนี่ยเราก็ยังเดิน
มีน้องผู้หญิงที่เป็นล่าสุด
อ่าใช่ค่ะล่าสุดเนี่ยค่ะ น้องจันทีนะคะมาจากอุบลก็คือเราดูแลน้องๆที่มีความสามารถนะคะ ที่ในงานในแง่ของศิลปะนะคะ ก็ก็ดำเนินมาได้ปีนี้เป็นปีแรกนะคะ ที่ที่เปิดตัวดูแลน้องๆ
ค่ะ
กลุ่มพิเศษกลุ่มนี้ค่ะพี่ติ๋ม
ค่ะ คุณเอกชัยวรรณแก้วที่คุณบุ๋มพูดถึงเนี่ย ถ้าคุณผู้ฟังเป็นแฟนรายการชีวิตวัฒนธรรมมานานพอๆกับที่ดิฉันรู้จักคุณบุ๋มนะคะ จะมีเสียงที่เป็นแรงบันดาลใจของคุณเอกชัยวรรณแก้วที่ดิฉันตัดต่อมาให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกัน แทบจะครบทั้งสองม้วนที่คุณเอกชัยผลิตหนังสือชุดนี้มา
ค่ะ
แล้วดิฉันตัดต่อไปดิฉันก็นั่งน้ำตาซึมไป
ค่ะ
โอ้ยคนเราเกิดมาตัวเท่าขวดน้ำ
อ่า
ไม่มีแขนไม่มีขา แต่เขาสามารถสร้างแรงบันดาลใจเป็นตัวอย่างให้คนทั้งโลก แล้วก็มีความสามารถพิเศษได้ด้วยคุณธรรมที่สูงส่งขนาดนี้
อือฮึ อืม
ต้องบอกว่าธรรมะจัดสรร
ค่ะ
ถึงแม้ว่าอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ติดกรรมมาแต่ภพชาติใดๆก็แล้วแต่
อืม
แต่เขามีโอกาสได้มาสร้างบุญกุศลในชาตินี้
ค่ะ
ทำให้คนเนี่ยไม่ท้อ
ค่ะ
แล้วก็เรียนเองเนี่ยจะวาดไข่สักฟองหนึ่ง
อืม ค่ะ
มันยังไม่เป็นไข่เลย <laughs> จะลงสีให้มันสวยยังทำไม่ได้ แต่คุณเอกชัยวรรณแก้ว ไม่มีทั้งแขน ไม่มีทั้งขา ใช่ไหมคะ แต่เธอไปนู่นไปนี่แล้วก็ตอนหลังเนี่ยพาคุณแม่ไปปีนเขาไปเที่ยวในที่ที่คนธรรมดาอย่างดิฉันก็ไม่ได้ไป
ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ ผมก็ยังไม่ได้ไปเลยนะคะ ก็เป็นสำหรับคุณเอกก็เป็นแรง เราทำงานกับ อ่า กลุ่มศิลปินผู้พิการเนี่ย เราก็ได้รับแรงบันดาลใจกลับมาเช่นกันค่ะพี่ติ๋ม หลายต่อหลายครั้งเนาะ
ค่ะ
อ่าแรงบันดาลใจมันเกิดจากการให้และการรับกันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อยู่ระหว่างกันค่ะ
แล้วก็คนคนบุคคลสำคัญท่านหนึ่งที่ดิฉันยังได้รับโอกาสต่อเนื่องก็คืออาจารย์สันติพิเชษชัยกุล
อ่า
อันนั้นประติมากรรมระดับโลก
ค่ะ โลกเลยค่ะค่ะ
โลกเลยค่ะ ที่ตั้งแต่คุณ คุณบุ๋มเชิญดิฉันไปร่วมงานที่อาจารย์สันติมาเปิดตัวตามหาพระพักตร์พระพุทธเจ้า
ค่ะ อ่า ค่ะ
ค่ะ ก็ไปฟังการเสวนาการเดินทางไปทั่วโลกของอาจารย์สันติ แล้วก็มีจำติดตาอยู่ว่ามีทายาทรุ่นปัจจุบันของเจ้าชายสิทธัตถะมานั่งอยู่ในองค์ประชุมนั้นด้วย
อืม โอ้ อืม อืมอืม
ดิฉันจำภาพบอกตัวเองมีบุญจัง
ใช่
ได้เข้ามาอยู่ในแวดวงของ ของสายบุญที่มุ่งมั่น แล้วตอนหลังดิฉันก็ได้มีโอกาสสัมภาษณ์อาจารย์สันติออกรายการชีวิตวัฒนธรรมอีกหลายเทปมาก
หลายครั้ง ค่ะ ยอดค่ะพี่ติ๋มค่ะ
ค่ะ มันเป็นแรงบันดาลใจที่ต้องบอกว่าเป็นการทำบุญร่วมกันมากกว่า แล้วทีนี้ใน
อืม
ในเรื่องของสำนักพิมพ์วิชเองเนี่ย มี มี มีแนวทางชัดเจนไหมคะว่าจะพิมพ์หนังสือประเภทใดๆให้นักอ่านได้อ่านกันบ้าง
จริงๆ อย่างนี้ค่ะพี่ติ๋ม Wish Publishing นะคะสำนักพิมพ์ Wish เนาะก็เป็น Self Publishing ค่ะ คือเป็นสำนักพิมพ์คำว่า Self Publishing เนี่ยเราเปิดโอกาสให้ผู้ที่ประสงค์อยากจะทำหนังสือ มีแรงบันดาลใจมีความฝันอยากจะทำผลงานหนังสือเนี่ยติดต่อเรามานะคะ
ค่ะ
แล้วเราไปทำให้แบบครบวงจร
ค่ะ
ตั้งแต่เรียบเรียงต้นฉบับ
อ๋อ
ตั้งแต่จัด artwork ตั้งแต่พิมพ์ ตั้งแต่เสนอจัดจำหน่าย ตั้งแต่ประชาสัมพันธ์เราเราเราทำแบบนี้มาตลอดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะไปไปมาพี่ติ๋มกลายเป็นว่าผู้ที่มาผู้ที่เข้ามาเป็นลูกค้าเรานะคะ ส่วนใหญ่แล้วเป็นเป็นผู้บริหารระดับสูงของบริษัทนะคะ
ค่ะ
หรือไม่ก็เป็นก็เป็นวิทยากรนะคะ ผู้ที่มีองค์ความรู้นะคะ แบบ มากๆเลยที่พร้อมจะทำหนังสือเพื่อไปเผยแผ่ คือบางทีเนี่ยบอกปากต่อปากวันวันต่อวันเนี่ยอ่า
เผยแผ่ทางศาสนาด้วยเผยแพร่ทางสายโลกธรรมด้วย
ใช่ ใช่
ดิน
ใช่ค่ะ
จำบุคคลสำคัญคนหนึ่งได้อันนี้ต้องขอประทานโทษแฟนๆรายการว่าไม่เกี่ยวกับมุมใดมุมหนึ่งนะคะเพราะว่าดิฉันน่ะไปเจอตัวจริงท่านที่สำนักงานราชบัณฑิตยสภาใครทราบไหมคะตอนนี้ทุกคนรู้จักท่านในจอโทรทัศน์เกือบจะทุกวัน
ค่ะ อา <chuckles>
นะคะท่านพลิกผันจากชีวิตที่เป็นเป็นนักพูดเป็นนักอะไรโคชชิ่งอะไรต่างๆตอนนี้ท่านเป็นนักการเมืองไปเต็มตัวแล้ว
ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็ก็ถือว่าตอนที่เราได้ทำงานด้านหนังสือท่านก็มีเข็มมุงด้านหนึ่งดิฉันจำได้ว่าดิฉันได้ได้ฟังเสียงที่เป็นหนังสือเสียงของท่านเนี้ยถูกไหมคะแต่ว่า
อ๋อ อาๆค่ะ
ชื่ออะไรนะจำชื่อชื่อเจชื่อจริงเต็มๆท่านไม่ได้เพราะว่าในจอโทรทัศน์นะเขามักจะเรียกเป็นเขาเรียกว่าฉายาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ ก็เอาเอาเป็นว่าเราละไว้แล้วกันนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ฟังจะเข้าใจคลาดเคลื่อนก็เอาเป็นว่าที่ที่เรียนได้มีโอกาสติดตามงานของคุณบุ๋มเนี่ยจะเห็นว่ามันมีทั้งสายสายบู๊สายบุญ
ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ อืม ๆค่ะค่ะ
จริงๆเลยนะคะคือบางคนก็หนักแน่น เข้มข้นไปในสายธุรกิจ
อาค่ะ
ซึ่งซึ่งโค้ชให้คนเนี่ยคิดตามทำตามแล้วก็เดินตามมีวิธีกระบวนการชัดเจนอ้าวคุณอยากไปสายนี้คุณก็มุ่งมั่นไปตรงนี้แล้วมีการจัดประชุมสัมมนาย่อยด้วยใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ ค่ะ สมัยก่อนเนี่ยจะจัดค่อนข้างบ่อยนะคะ แต่เดี๋ยวนี้เป็นออนไลน์เป็นหลักค่ะพี่ติ๋ม
ค่ะ ค่ะแล้วต่อมาก็จะมีเรื่องของธรรมะอันนี้ดิฉันจำได้ว่าพระภิกษุที่คุณบุ๋มได้ ช่วยทำงานที่ท่าน รจนาไว้คือพระมหาอ้าย
อา พระมหาอ้ายก็เป็น ก็ ก็เป็นพระสงฆ์ที่ ที่เคารพอะนะคะ ก็คือทำงานร่วมกันมานานค่ะ
ค่ะ
บุ๋มรู้สึกว่าบุ๋มมีพระสงฆ์หลาย หลายรูปเลยที่พี่ติ๋มรู้จักหมดเลยอะ พี่ติ๋มเคยทำงานด้วยหมดเลยนะคะ
คือคือดิฉันก็เคยสัมภาษณ์ท่านใช่ค่ะใช่ได้อ่านหนังสือของท่านเหล่านี้มันเขาบอกว่าจรรโลงใจโดยแท้เพราะว่าหนึ่งอ่านง่ายสองก็คือท่านย่อยคติธรรมของพระพุทธเจ้าจากภาษาที่เราไกลตัวมาเป็นภาษาในยุคปัจจุบัน
ไม่ว่าจะเป็นพระมหาวีรพล ค่ะ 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 ใช่ ค่ะ ค่ะ
วัยรุ่นก็อ่านได้
พี่ติ๋มรู้ ค่ะ พี่ติ๋มรู้ไหมคะว่าการทำเรื่องลึกซึ้ง การทำเรื่องยากให้ง่ายเนี่ย เป็นเรื่องยากนะคะ
เป็นเรื่องยากยิ่งกว่า
ใช่ ใช่ค่ะ เหมือนการที่พี่ติ๋มทำสื่อสารมวลชนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
การทำเรื่องยากๆให้ผู้คนเข้าใจได้ง่ายๆเนี่ยค่ะ ต้อง ต้องอาศัยศักยภาพสูงพอสมควรเลยค่ะ ตรงนี้ได้ ได้ประจักษ์เลยค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะก็อันนี้คืออยากให้คุณผู้ฟังคิดว่า
อือฮึ ค่ะ
ชีวิตวัฒนธรรมของเราอ่ะ มัน มัน มันแยกจากกันเป็นส่วนๆไม่ได้จริงๆ ถูกไหมคะ
ใช่
มันเหมือนกับหล่อหลอมเป็นเนื้อเดียวกันเป็นตัวตนของคนใดคนหนึ่ง
ใช่
กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
ใช่
แล้วมันก็ต้องเชื่อมโยงไปมุมนั้นมุมนี้มิตินั้นมิตินี้ ก็เหมือนชีวิตของคนเราดิฉันมักจะพูดกับแฟนๆรายการว่าตั้งแต่ตื่นนอนจนหลับตาปีอีกครั้งหนึ่งนั่นแหละนั่นคือชีวิตวัฒนธรรมที่ฉันจะนำมาเสนอ
อืม ค่ะ
พอฟังเรื่องราวที่คุณบุ๋มเล่าให้ฟังอย่างเนี้ย
ค่ะ
คุณฟังจะนึกภาพออกว่าทุกๆวันบางทีคุณบุ๋มไปอยู่นู่นทางเหนือ อีกวันหนึ่งไปอยู่ในห้องประชุม เอาอีกวันหนึ่งถ่ายรูปสวยงามอยู่ที่หน้าสำนักพิมพ์
ค่ะ ค่ะพี่ติ๋มเดี๋ยวบุ๋มบุ๋มแชร์นิดนึงนะคะเพื่อเพื่อคุณผู้ฟังด้วยนะคะก็คือว่าบุ๋มเชื่อเรื่องอ่าที่เขาเรียกว่าอะไร
เออ ค่ะ
connect the dot นะคะแล้วก็เชื่อในหลักของพระพุทธศาสนาแล้วว่าไม่มีเหตุบังเอิญเนาะ
อ๋อค่ะ
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ย
เป็นวิทยาศาสตร์หมด
อ่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเราตั้งแต่ลืมตานะคะลืมตาตื่นขึ้นมานะคะ
ค่ะ
เหตุการณ์ทั้งหมดในทุกวันและในแต่ละวันน่ะมันเป็นจุดเชื่อมโยงหรือจุดส่งเราไปยังจุดหนึ่งเสมอค่ะพี่ติ๋มณณ
ค่ะ
ณ ตอนนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราที่ที่จะเปิดใจรับทำทำนู่นทำนี่ในสิ่งที่เป็นกุศลนะนะคะมันก็จะพาชูดเราไปสู่หนทางที่เป็นกุศลเช่นกันคือคือคือเรื่องนี้ค่ะถ้าถือว่าถ้าเป็นวัฒนธรรมหรือเป็นศิลปะในการใช้ชีวิตเนี่ยบุ๋มก็จะเชื่อเรื่องนี้ค่อนข้างมากค่ะ
ค่ะ ถ้าเป็นชาวพุทธ ดิฉันก็เชื่อได้ว่าชาวพุทธทุกคนจะถูกสอน รับคำสอน แล้วก็สอนคนอื่นต่อว่าโปรดจงเชื่อในเรื่องของกรรม
อืมค่ะการกระทำค่ะ
กรรมคือการกระทำ แต่ว่ากรรมไม่ได้เฉพาะชาตินี้ มันมีอดีตชาติด้วยที่ส่งผลมาถึงชาตินี้
ถูกต้อง ค่ะ
ทำไมบางคนรวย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 ทั้งทั้งไม่ขยันเลย
อืมอืมไม่ต้อง
ทำไมบางคน
ต้องไม่ต้องใช้ความพยายามมาก
เดี๋ยวก็ถูกทอง เดี๋ยวก็ถูกเงิน เดี๋ยวก็ถูก เอ่อ อะไรลอตเตอรี่
ค่ะ
เดี๋ยวก็ถูกชิงโชค
ค่ะ
มีคนรู้จักคนหนึ่งนะคะ ก็ตอนนี้เขาไปเป็นวัฒนธรรมจังหวัดทางภาคอีสาน
อ่า
เมื่อก่อนเนี่ยเขาอยู่พาดิฉันไปทำรายการที่สถานีวิทยุแห่งหนึ่ง
อ่า
แล้ว
ค่ะ
น้องอ่ะ เดี๋ยวเขาก็ลงวันนี้ได้ทองสลึง วันนี้ได้ทองครึ่งสลึง ไม่ได้ไปไม่ได้ไปเล่นการพนันนะคะ
อืม
แต่ส่งชิ้นส่วนค่ะ
ค่ะ
ส่งชิ้นส่วน
อ๋อ
แล้วก็แชร์ไปตามกิจกรรมที่หน่วยงานต่างๆ เขาบอกประกาศมา
ค่ะ
อืม
ค่ะ
โอ้ยเธอได้ทองจนดิฉันแซวว่ากี่บาทแล้วเนี่ย
ก็ ก็แปลว่าในอดีตชาติทำทานมาเยอะ
ค่ะ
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 แล้วเธอก็เป็นคนดีๆ คนน่ารักคนหนึ่งด้วย แล้ววันนี้เธอก็เป็น
ค่ะ
เออ เขาเรียกเจ้าหน้าที่วัฒนธรรมประจำจังหวัด
อ่าลูก
โอ้ดิฉันอยากจะตามไปเที่ยวเธอจังเลย
เนาะ
ริมแม่น้ำโขงนู่น
ค่ะ โอ้ค่ะน่ารักมากค่ะ
น่ารักมาก คุณผู้ฟังคะ
อืม
เราคุยกันเหมือนไม่มีอะไร ถูกไหมคะคุณบุ๋ม
ค่ะ
แต่ดิฉันเชื่อว่าแฟนๆรายการของดิฉันหลายท่าน ได้รับอะไรไปจากช่วงเวลาสั้นๆไม่น้อยนะคะ
ค่ะ
คุณบุ๋มอยากฝากอะไรที่เป็นเหมือนกำลังใจ ดิฉันไม่ ไม่ใช่คำว่าข้อคิด เป็นเหมือนกำลังใจ
อือฮึ
ซึ่งตอนนี้หลายคนตอแต
อื
<chuckles>
มค่ะบุ๋มก็จะบอกว่าเออเผอิญว่าวันเสาร์ที่ผ่านมานะพี่ติ๋มนะบุ๋มได้มีโอกาสได้ไปเข้าคลาสหนึ่งนะคะกับผู้บริหารอดีตผู้บริหารระดับสูงขององค์กรหนึ่งองค์กรด้านการพลังงานท่านสอนเรื่องของการคิด
ค่ะ
purpose นะคะว่าแล้ว value ให้เราตระหนักรู้ว่าเราเนี่ยมี value อะไรในชีวิตเนาะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็แล้วก็ให้ให้ให้เราเนี่ยคำนึงถึงตรงนั้นว่า value ในสิ่งที่เรามีเนี่ยแล้วเราเนี่ยให้ขับเคลื่อนชีวิตด้วยความเราตั้งตั้งใจใช้ชีวิตแต่พี่พี่ติ๋มเราอย่าปล่อยชีวิตลอยๆไปแบบไม่ได้ตั้งใจ
หายใจทิ้งไปวันหนึ่งวันหนึ่ง <chuckles>
ค่ะ อ่า คำว่าตั้งใจนี่คือระหว่างทางตลอดทั้งวันเนี่ยเราเจอเรื่องอะไรเราทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด
ค่ะ
เราทั้งในแง่ในแง่ของ connection ความสัมพันธ์อย่างเนี้ยบุ๋มเนี่ยณตอนนี้คนที่สำคัญที่สุดของบุ๋มในวันนี้ณตอนนี้ก็คือพี่ติ๋มเราอยู่กันสองคนนะคะเราก็สื่อสารแล้วก็คุณผู้ฟัง
ค่ะ ค่ะ
ทำใน moment เนี้ยให้มันดีที่สุด
ค่ะ
moment ในในแต่ละขณะขณะของวันดีที่สุดนะคะเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ค่ะเราสะสมเรื่องนี้ไปเรื่อยๆมันทุกอย่างมันจะพาเราไปสู่หนทางที่ดีที่สุดเช่นกันค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าเราจะเจอผู้คนที่ดีไม่ว่าเราจะเจอโอกาสที่ดีโอกาสนี่สำคัญมากนะพี่ติ๋มเนาะ
ใช่ค่ะ
ผมคิดผมคิดเสมอว่าทุกคนที่ให้โอกาสเหมือนวันนี้พี่ติ๋มให้โอกาสได้มาพูดคุยเนี่ยเราถือว่านี่คือสิ่งที่ดีที่สุดที่เราได้นะคะดังนั้นค่ะ
ในวันนี้วันช่วงหนึ่ง
ใช่
ช่วงหนึ่ง
ในวันนี้ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจบวันนี้กันมาละพี่ติ๋มก็ไปสร้างคุณค่าต่อบุ๋มก็ไปสร้างคุณค่าต่อ
<chuckles>
สิ่งเหล่านี้เราก็เป็นแรงบันดาลใจซึ่งกันและกันแล้วเราก็เสพแต่เรื่องดีๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าบุ๋มเชื่อว่าทุกอย่างมันจะมันจะผ่านไปได้สิ่งและอีกสิ่งหนึ่งในทางพระพุทธศาสนาที่ที่ท่านที่พระพุทธพระพุทธเจ้าท่านให้ความสำคัญก็คือเรื่องของกัลยาณมิตรการที่มีกัลยาณมิตรนะคะที่ดีเนี่ยก็จะพาเรารอดพ้นอุปสรรคเช่นกันค่ะอย่างน้อยที่สุดไม่มีเป็นเป็นเพื่อนเป็นคนเนี่ยกัลยาณมิตรที่ดีที่สุดก็คือตัวเราหรือหนังสือที่เราอ่านเนี่ยก็เป็นกัลยาณมิตร
ค่ะใช่ ใช่
สื่อที่เราเสพเนี่ยค่ะฟังรายการนะคะชีวิตและวัฒนธรรมกับพี่ติ๋มพี่ติ๋มเนี่ยก็คือกัลยาณมิตรฟังจบอิ่มเอมพร้อมที่จะไปทำอะไรต่อเนี่ยทุกอย่างเราชีวิตเราเลือกได้ค่ะพี่ติ๋ม
ค่ะ แล้วก็พอคุณบุ๋มเสร็จภารกิจทุกสิ่งทุกอย่าง
ค่ะ
คุณบุ๋มก็จะไปอยู่ใกล้ๆคุณย่าผู้น่ารัก
ใช่ผมมีคุณย่าวัยเก้าสิบเจ็ดปีพี่ติ๋มที่สติสัมปชัญญะยังดีอยู่ค่ะ
<chuckles> ค่ะ บุคคลที่อยู่กับเรา ค่ะ เก้าสิบเจ็ด ปีที่สติสัมปชัญญะสมบูรณ์
ค่ะ
หน้าตาผ่องใสสวยสดงดงาม
ขอบคุณค่ะ
โอ้เดียนเห็นแล้ว เอ้ย
ค่ะ
ขนลุกค่ะ ก็ความรู้สึกดีๆเช่นนี้ขอบพระคุณมากนะคะที่แบ่งปัน
นะคะ ค่ะ ยินดีค่ะ
ในรายการชีวิตวัฒนธรรมของเรา แหม ดิฉันมีแรงกระตุ้นที่หลายคนยุเมื่อไหร่เธอจะทำหนังสือ พอ พอฟังคุณบุ๋มคุณบุ๋ม ซี อี โอ ผู้บริหารโอพนอมบ๊ายบาย ขอมาอยู่เขียนในโลกโซเชียลต่อไปก็แล้วกันนะคะ
อ๋อ ทุกวันนี้พี่ติ๋มถ่ายทอดเรื่องของธรรมชาติวิถีของความเป็นไทยแท้ที่สมุทรสาครนะคะสมุทรสงคราม
สมุทรสงครามค่ะ
สมุทรสงครามค่ะแล้วก็การทำอาหารไทยๆเนี่ยโอ้บุ๋มก็ฟินตามนะคะได้แรงบันดาลใจค่ะ
ค่ะ ค่ะ นี่ นี่คือสิ่งที่เราแบ่งปันกันได้โดย
ค่ะ ใช
ล่งทุนแค่ไม่กี่นาทีกับชีวิตที่เรามีความสุข
ต้อง ค่ะเขาบอกว่าเรื่องราวของเรานะคะจะเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นเสมอดังนั้นเราเราผลิตแรงบันดาลใจมาให้ผู้คนนะพี่ติ๋มเราก็มีความสุขค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เห็นคนไปถ่ายรูปต้นไม้ดอกไม้ในบ้านมาส่งให้ดิฉันแล้ว แล้วก็มีหลายคนบอกขออนุญาตเอาไปแชร์ต่อ
อ๋อ
ดิฉันบอกโอ้ยยินดีค่ะ
ไม่ค่ะ โอ้ค่ะ
ยินดี ค่ะ
นั่นแหละค่ะงดงามค่ะ
ค่ะเสียดายนะคะ
เนาะค่ะ
เวลาครึ่งชั่วโมงมันผ่านไปเร็วเหลือเกินสำหรับวันดีๆในวันนี้ ขอบพระคุณคุณบุ๋มจารุวรรณเวชตระกูลเป็นอย่างสูงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่มา
ค่ะ
แบ่งปันชีวิตวัฒนธรรม เราก็จะเป็นกำลังใจให้กันและกัน แล้วก็เพื่อนร่วมโลกของเราต่อไป
ค่ะยินดียิ่งค่ะ
อย่างสร้างสรรค์ ค่ะ
ค่ะค่ะ
พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณเช่นกันค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ฟังที่เคารพรักคะ นี่คือชีวิตวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นกับสุภาพสตรีท่านนี้ คุณผู้ฟังสามารถที่จะไปคิดต่อ ทำต่อ หรืออิงความรู้สึกนึกคิดของสุภาพสตรีท่านนี้ หรือสิ่งที่เธอพูดถึงดิฉัน เอ่อ มันเป็นชีวิตประจำวันนะคะ ที่เราทำได้ ตอนนี้ดิฉันพยายามฝึกอีกอย่างหนึ่งให้เข้มข้นมากขึ้น คือเมื่อก่อนสวดมนต์ตอนเช้านิดหนึ่งสั้นๆก่อนออกจากบ้านไปทำงาน ก่อนนอนก็สวดมนต์แผ่เมตตาสั้นๆ แต่ตอนนี้ดิฉันบอกตัวเองว่า อืม เรามีโอกาสได้พบพระคาถาสำคัญสำคัญที่น่าจะนำมาสวด เดนก็กำลังพยายามเพียรที่จะตามรอย เออ หลวงพ่อจรัญท่านพิมพ์หนังสือพระพุทธเจ้าชนะมารเป็นฉบับการ์ตูน ดิฉันมีบุญได้รับเอาไว้ก็เลยเพียรพยายามสวด คุณหวังได้ยินบทนี้เป็นประจำเวลาที่พระท่านสวดให้พรนะคะ ลองดูนะคะ ลองเริ่มต้นอะไรที่เป็นมงคลชีวิตในในโอกาสที่ท่านทำได้ สักนิดหนึ่งแล้วเราก็จะเพิ่มบุญให้ตัวเองในชีวิตวัฒนธรรมของเราต่อไป วันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ ดิฉันพนอธรรมเนียมอินผู้ดำเนินรายการ ดอกเตอร์กุลกนิษฐ์ทองเงาควบคุมรายการ พบกันใหม่โอกาสหน้า มีความสุขไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ
รายการชีวิตวัฒนธรรม สนับสนุนรายการโดย พิพิธภัณฑ์บัว มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี แหล่งเรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ บนพื้นที่กว่า ยี่สิบ ไร่ ในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี รวบรวมสายพันธุ์บัวมากกว่า หนึ่งร้อย สายพันธุ์ สอบถามรายละเอียดโทร ศูนย์ สอง ห้า สี่ เก้า สาม ศูนย์ สี่ สาม